เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ gwpunch ผมนายพันธ์นะครับและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่เกม That's Not My Neighbor เพื่อนบ้านคนนี้มีพิรุธ part สอง ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับสำหรับ support ที่มีให้กันใน part แรก แต่อย่างที่บอกไปนะฮะ เกมนี้ตอนนี้เนี่ยมันยังมีแค่โหมดเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมจะเล่นจนกว่า ผมจะเจอ combination ของพวกตัวประหลาดให้มันได้เยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่มาตอนนี้กลับเข้าไปเล่นโหมด arcade กันต่อดีกว่า วิดีโอต่อไปนี้ถูกจัดทำขึ้นโดยหน่วยงานดีดีกองตรวจสอบ doppleganger หรือตตนถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่แสดงว่าคุณคือคนเฝ้าประตูคนใหม่ของงานของคุณคือการตรวจดู สวัสดีครับพี่อโมกุส เราเคยคุยกันแล้วเนาะพี่ มาเลยมา ผมพร้อมแล้ว รู้หมดอ่ะ จะเอา S จะเอา S ให้หมดนะครับโอเคอ่ารอบนี้เอกสารครบ สวัสดีครับผม คุณวิลเลียมแอฟตัน เจอกันอีกแล้วนะ รอบนี้อย่าขู่ผมนะ โอเคเปล่า ดูบัตรก่อนแล้วกัน บัตรง่ายสุด โอเค บัตรยังไม่หมดอายุวินแอฟตัน ทุกอย่างก็ถูกหมดนะ โอเคเขาเป็นนักฟิสิกส์ชั้นสามห้องหนึ่งนี่ฮะ ใช่เขาคิ้วผิดฮะ อันนี้ไม่ต้องตรวจเยอะเลยเอาจริงถ้าคิ้วผิดอะสิ่งที่ผิดได้นะ ผมให้แค่บัตรประชาชนนะฮะ แบบว่าอาจจะบัตรหมดอายุอะไรเงี้ย เพราะเหมือนรอบที่แล้วอะผมปล่อยเจที่บัตรหมดอายุออกไปตายเว้ย ผมคิดว่าบัตรมันน่าจะมีหมดอายุได้ แต่ว่ารูปลักษณ์มันมันไม่ได้จริงๆฮะ เจอกันครับผม วันนี้ผมยังกินกาแฟเหมือนเดิมนะ แล้วหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรทำให้ผมต้องถุยกาแฟออกมาเหมือนเคยนะฮะ คนต่อไปครับผม อุ้ยภรรยาคุณแอฟตันนี่บัตรยังไม่หมดอายุ แล้วก็ expect ในวันนี้ด้วยนะครับ ถ้างั้นก็เหลือแค่อย่างเดียวปะหนึ่งสี่สองห้า สวัสดีครับผมหนึ่งสี่สองห้าหรือเปล่าครับ โอเค ผมเพิ่งคิดได้ มันต้องไม่มีคนรับสายอยู่แล้วเว้ย เพราะว่าเนี่ยสองคนที่ออกไปข้างนอกวันเนี้ยคือทั้งสามีทั้งภรรยาเลย สถานการณ์ที่แย่ที่สุดก็คือเนี่ยก็ไม่ใช่มีอาเหมือนกัน แต่เป็นแค่ doppleganger ที่แบบเหมือนมากๆ แล้วกลับบ้านมาก่อน เจ็ด แปด เก้า ห้า หก สี่ ห้า สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ถูกหมดจริงๆฮะ อันนี้ต้องให้เข้าเนาะ ไป คนต่อไปเชิญครับ อ่า มาเซลีนชเวิร์ตเธอเป็นนางแบบนะครับ ก็ดูไม่มีอะไรแค่ว่าเหมือนใช่ฮะ ผมไม่เห็นเจ๊อยู่ในรายการที่จะต้องมาวันนี้ เดี๋ยวลองถามแล้วกันว่าไปไหนมา คุณไม่อยู่ในรายการวันนี้ครับ อ๋อ จะบอกว่า list ผมผิดเหรอครับ ไม่น่านะ ถ้างั้นอาจจะต้องโทรเช็คนะครับผม สวัสดีครับ หกเก้าเก้าหก หรือเปล่าครับ อ่าคุณเอเลนอยสวัสดีครับผม ฝาแฝดคุณอยู่ไหมครับ ฝาแฝดไม่อยู่อ่ะฮะ ถ้างั้นก็คือครบทุกอย่างฮะ แค่ไม่ได้อยู่ใน list แสดงว่า list เราผิดจริงๆเนาะ เชิญเลยครับผม อ้าว สวัสดีครับผมอัลเบอร์สกี้พีชแมนเป็นช่างทำรองเท้า ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ย รูปลักษณ์เขาถูกหมดจริงๆเนาะ ขอ entry request หน่อยครับ คุณลืมให้ฮะ โอเค บัตรยังไม่หมดอายุนะครับผม ถ้างั้นก็เหลือแต่ สองหกหกแปด หรือเปล่าครับผม ถูกต้องแล้ว เพราะว่าพี่กับน้องต้องเข้ามาวันนี้ ไปเชิญครับ คนต่อไปครับผม วันนี้ก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้เลวร้าย เอ้ยก้มลงมาหน่อยฮัลโหล เฮ้ยอากาศข้างบนเป็นไงบ้างเฮ้ย โอ้เอ่อรูปลักษณ์รูปลักษณ์แปลกๆหรือเปล่าครับคอฮะคอดูแปลกๆนะเนี่ยเราอ่ะอ๋อมันมันยาวอย่างนี้อยู่แล้วเหรอครับโอ้ วันนี้เข้าตึกมายังไงเนี่ยครับเนี่ยต้องขับรถเปิดประทุนเท่านั้นเลยนะ ออกไป เชิญคนต่อไปได้เลยครับ ไอ้ลุง โดนรถชนมาปะคะเนี่ยโอ้โหเอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับลุงเนี่ยเป็นไรป่ะครับ เออลุงเป็นไรมากป่ะเนี่ยโอ้โหใช่ครับเลือดเต็มตัวเลยครับ อ๋อซอสมะเขือเทศมะเขือเทศจริงเหรอลุงกินเลอะมากเลยนะโอ้ my god เจอแต่คนอะไรก็ไม่รู้อาฟคาปูชินถ้ามันเป็นมะเขือเทศจริงๆอะถึงมันจะไม่มีมะเขือเทศแบบนี้อะนะแต่มันจริงๆก็ได้ไงเดี๋ยวโทรไปหาเลยสี่สองห้าแปด สวัสดีครับห้องนี้มีมะเขือเทศปะครับ อ่ะคุณอาฟเขาอยู่ห้องอ่ะภรรยาคุณยังไม่กลับมาครับผมไม่ต้องห่วงแต่ว่าภรรยาคุณอาจจะถูกกินไปแล้วก็ได้นะกูเครียดเลยวันๆพันกว่าเรื่องจริงๆ เออโอเคไปกินมะเขือเทศข้างนอกนะโอเคไหมคนต่อไปเชิญครับผมรอบนี้ก็กินดีๆอ่ะกินเลอะกินเลอะแล้วไม่ได้เข้าบอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูปวดท้องเลยคือมันคือไอตัวเมื่อกี้แหละมันแค่ไปเช็ดเลือดมาเพราะไออาฟมันอยู่บ้านแต่เกี้ที่โทรไปอ่ะคือพี่ชายพี่ชายไม่เข้าใจอ่ะคือผมโทรเช็คแล้วพี่แล้วพี่อยู่ห้องนี้เออพี่พี่แค่ไปเช็ดเลือดมามันมันไม่ได้ผมไม่ได้โง่ขนาดนั้นพี่ เออคนต่อไปเชิญครับอ๋อสวัสดีครับผมให้ดูปกติดีนะคุณโลอิสสติลสกี้นะครับบัตรก็ยังไม่หมดอายุด้วยสวัสดีครับหนึ่งหนึ่งห้าสองหรือเปล่าครับ โอเคคุณโรแมนรับสายภรรยาคุณไม่อยู่บ้านพอดีแสดงว่านี้ก็ใช่เข้าไปเลยเจอคนดีๆก็ก็ดีฮะเออนี่น้องคุณอัลเบอร์สกี้ฮะช่างทำรองเท้าหนึ่งเก้าเจ็ดสามถูกต้อง สวัสดีครับผมคุณอัลเบอร์สกี้อยู่ห้องหรือเปล่าครับคุณอัลเบอร์สกี้อยู่ห้องผมเพิ่งปล่อยเขาเข้าไปนี่หว่าใช่น้องคุณไม่อยู่ห้องก็ถูกต้องแล้วนี่ผมเคยโทรไปห้องนี้แล้วไปตามพี่ชายเข้าไปเลยครับผมเข้าไปเลยตอนนี้ก็น่าจะใกล้ครบแล้วฮะสำหรับคนที่อยู่ใน list ตอนเช้าอู้สวัสดีครับผมเก้าหกสามสองเก้าโอเคครับทุกอย่างถูกต้องจริงๆนะฮะเข้าไปได้ครับ คนต่อไปเชิญครับนี่ไม่อยู่ใน list นะแล้วก็ผมจำได้ว่าคุณเขาไม่ได้ไว้หนวดแบบนี้นะครับอาร์โนชมิดเขาไว้หนวดอีกแบบหนึ่งครับผม prominent mustache เดี๋ยวผมต้องถามก่อนทำไมหนวดแบบนี้ครับบอกว่าให้ดูรูปดีๆเออคือรูปที่มึงให้มันถูกเว้ยแต่มันไม่ถูกกับรูปที่มีอยู่กับกูไงอ่านก็ไม่ได้ฮะ อ่ะสวัสดีครับเจ๊เจ๊ยิ้มสะแยะรอบที่แล้วผมน่าจะปล่อยเจ๊ออกไปตายแน่เลยวะมาเกรตปอโบสครับผมตาเก๋ไปข้างหนึ่งอยู่คนเดียวอะเดี๋ยวประเด็นโทรไปก็คือต้องไม่มีคนรับเนาะ อ่าถูกต้องทุกอย่างถูกต้องครับเชิญได้เลย ถ้างั้นวันนี้ก็เหลือแค่สองคนฮะ เหลือนาชากับวิลเลียมแอฟตัน คนต่อไปเชิญครับ Oh my god เฮ้ย what the เฮ้ยขนลุก Oh my god Oh my god ว้าว ทำไมรูปลักษณ์เป็นงั้นครับผม ใช่ใช่แก้มคุณอะแก้มคุณเป็นไร อ๋อ มีผิวหนังเป็นชีส อืม อืม โอ้ยหนังเป็นชีสบ้านมึงอะว้ายออกไป ไม่ไหวเลย คนต่อไปเชิญครับอ๋อคุณแอฟตันกลับมาละ เออรอบนี้คิ้วถูกนะฮะ โอเคสอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ถูกต้องครับผม โอเค อ่ะ เชิญเข้าไปครับ โอ้ยอีเจ๊อีกแล้ว โอเค รอบนี้แก้มเจ๊ปกติ กอเลียชมิดทุกอย่างถูกต้องจริงๆครับ แค่ต้องโทรก่อนเนาะ สวัสดีครับ คุณกอเลียอยู่ห้องหรือเปล่า อันนี้ตึกหน้านะครับผม อาโนชมิดอยู่ ภรรยาอยู่ห้องไหมอ้าวไม่อยู่ ภรรยาคุณกลับมาแล้วครับ แต่ว่าวันหลังช่วยกรุณานะฮะทำใบอันนี้มาให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ใบแจ้งว่าจะออกจากตึกเนี่ย ผมจะได้ไม่ต้องสงสัยคุณเนาะ อย่าส่งไอ้แฝดประหลาดคุณออกมาอีกนะ คนต่อไปเชิญครับ เอ้าน้อง สวัสดี หรืออะไรก็แล้วแต่ อีกแล้วมึง ทุกอย่างดูปกติดี กลับมาจากโรงเรียน เดี๋ยวโทรเช็คแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีครับผม มีคนอยู่ห้องไหมครับ อ่า อนันตชาอยู่ โอเค คนที่ปลอมเป็นอนันตชารอบที่แล้วก็เนียนแบบนี้แหละ เนียนมากจริงๆฮะ กลับบ้านไปซะ คนต่อไปเชิญครับ โอ้ นี่ไงฮะ แม่น้องอนันตชา แปลว่าเราไม่ต้องโทรเช็คแล้ว เพราะเมื่อกี้แม่ไม่อยู่บ้าน คุณนาชาไมคลี่ห้าสามหกหกเขียวตาขวาน้ำเงิน แล้วก็อยู่ใน list วันนี้ด้วย เข้าไปเลย มันต้องไม่มีละถ้ามีหลังจากนี้ก็น่าจะเป็นคน โอ้โห คุณแอฟ ไอเดี๋ยว ตึกนี้มันมีคนชื่อฟรานซิสด้วยหรอ ผมไม่เคยเจอฟรานซิสเลยเว้ย เป็นคนส่งนมฮะ ไม่เคยเจอฟรานซิสเลย ผมอยากลองโทรไปห้องฟรานซิสว่ะ แต่เดี๋ยวผมถามหน่อยแล้วกัน เออรอบนี้ทำไมหน้า อืม หน้า หน้าเหมือนจู เส้นเลือดขึ้นนะทำไมหน้าเป็นแบบนั้นครับ อ๋อ ทุกอย่างดูปกติ ไม่มีตรงไหนแปลกเลยเหรอครับ ได้ครับ แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมอยากลองโทรไปหาไอ้ milkman ว่ะ เออลุงรอไปก่อนนะ ผมโทรไปทุกห้องแล้วอะแต่ไม่เคยโทรไปห้องคนส่งนม สวัสดีครับ โอเค ฟรานซิสอยู่ห้องปกติ ก็ไม่มีอะไร อ่าแต่ว่าลุงไปได้แล้วฮะ กูจะเลิกงานครับ อ่า ใช่ฮะ โอเค เลิกงานกัน เรียบร้อย S อยู่แล้ว มั่นใจมาก รอบเนี้ยจับได้แปดตัว นี่ไม่มีใครตายเลยครับ แล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้ใครเข้ามาเลย นั่นนะฮะ โอ้โห ผมโหดขนาดนี้แล้วครับคุณผู้ชมไปะผมอยากรู้ว่าผมจะเจอไอ้ฮิปปี้นั่นอีกรอบได้หรือเปล่า แล้วก็อยากเจอพวกตัวแปลกๆด้วยเอาจริงๆ ถึงแม้ว่าแบบตอนทำงานจริงจะขนหัวลุกก็เหอะ มาเลยครับ คนแรกของวันนี้เข้ามาเลย โอ้ สวัสดีครับ วันนี้มีคนที่จะมาเข้าตึกน้อยพอสมควรเนาะ มีแค่สี่คนเองชมิดเก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าสามสองสอง คุณกลอเรียชมิดไม่อยู่ห้อง เออ ถ้างั้นผมก็ไม่ต้องโทรไปก็ได้ปะวะ นี่ speedrun นะดิ <laughs> เพราะว่าโทรไปมันก็ต้องไม่มีคนอยู่ห้องอยู่แล้ว เข้าไปเลย คนต่อไปครับ สวัสดีครับคุณแม่หนึ่งเก้าเจ็ดสามอ่ะอนาตาชาพูดสายโอเคคุณแม่อยู่บ้านไหมจ๊ะอ่ะคุณแม่ไม่อยู่บ้านเข้าอะไรครับคุณแม่ได้เลิกงานเร็วแน่เลยดีดีดีต่อไปเชิญครับขอแบบดีๆเออกูต้องเลื่อมใสมึงไหมอันนี้ไปไหนมาครับกลับมาจากชมพูทวีปหรือเปล่า <laughs> นรกกินกระบาลกูซะบ้อเนี่ยหูเป็นไรครับตรัสรู้แล้วเหรอใช่หูครับอ๋อยืดหูตัวเองจะได้ได้ยินชัดขึ้นโอ้ใช่เหรอโอ้กูว่าไม่ใช่นะจริงมันหล่อนะเอาจริงหน้าเหมือนโจจิเลยฟรานซิสโมเสสหูมันบรรลุธรรมเกินไปวะไม่ได้จริงๆอะคนต่อไปเชิญครับสวัสดีครับคุณโรเบสกี้ว่างๆก็ทำรองเท้าให้ผมฟรีหน่อยนะอ่าอัลเบสกี้อยู่ห้องโอเคน้องชายคุณไม่อยู่ได้ครับน้องชายคุณอยู่กับผมเนี่ยแหละถูกต้องหมดเข้าไปได้เลยคุณอัลเบสกี้อยู่ห้องแปลว่าวันนี้ต้องไม่มีอัลเบสกี้มาได้นี่เริ่มเป็นเริ่มเป็น What What
เคยฝันเห็นตัวตลกตัวนี้บ้างหรือเปล่า ทุกคืนทั่วโลก ผู้คนนับร้อยรายงานว่าเคยเห็นตัวตลกตัวนี้ในฝันของพวกเขา ถ้าตัวตลกตัวนี้โผล่มาในฝันของคุณ
ห้ามเล่นกับมันเด็ดขาด
ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมไปที่เว็บไซต์ข้างล่างนี้
What the hell เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ยแล้วแม่งยิ้มเหมือนไอตัวตลกเมื่อกี้เลย <laughs> ป้าหยุดยิ้มอย่างนี้เดี๋ยวนี้เลยนะป้าเหมือนไอตัวตลกตัวนี้เป๊ะเลยป้าอะไรอ่ะตัวตลกตัวไหนอ่ะเออแล้วไปเอากระดาษนี้ไปทิ้งได้ไหมเนี่ยผมไม่ชอบตัวตลกมาร์กาเร็ตบอบเบิลส์โอเคครับเอาวะงานมันต้องเดินหน้าต่ออ่ะบัตรประชาชนยังไม่หมดอายุมีไฟมีอะไรปกติเรียบร้อยทุกอย่างแต่ว่าไม่ได้จะเข้าวันนี้นะไปไหนมาเอ่ยอ๋อจะบอกว่า list ผมผิดไม่ list มันไม่มีคุณจริงๆเว้ยอยู่คนเดียวแปลว่าต้องไม่มีคนรับสายนะครับสวัสดีครับหกสี่สามหนึ่งหรือเปล่ามาร์กาเร็ตอ่ะมาร์กาเร็ตอยู่ห้องอันนี้เนียนจริงเจ๊อืมเฮ้ย
ไฟเหรอ
เฮ้ย เหี้ย
มาร์กาเร็ตไม่มีไฟงั้นเหรอเวนเอ้ยข้าผ่านจุดเล็กๆไปได้ยังไงเนี่ย
อุ้ยนี่ตกใจ โอ้คือแสดงว่าฟันมันไม่ต้องแหลมแต่แรกก็ได้เว้ยมันแค่อยู่อีกล่างหนึ่งเดี๋ยวนะอ๋อมาร์กาเร็ตไม่มีไฟเชี่ยผมพลาดโอเคโอเคไม่เป็นไรดีนะกูโทรเช็ค
อยากเห็นร่างจริงข้าหรือเปล่าเปิดประตูสิข้าจะโชว์ให้เจ้าดู
ไม่ไม่อยาก <laughs> คือพวกปีศาจมันก็จะพูดเหมือนเหมือนกันเนี่ยแหละโอเคโอเคเข้าใจได้ขอบคุณมากครับที่เก็บไอตัวประหลาดเมื่อกี้ฝากเอากระดาษอันนี้ไปทิ้งด้วยได้ไหมจ้องหน้าผมอยู่เนี่ยเอามาคนต่อไปเชิญครับผมจะรีบทำรีบเลิกงานโอ้สวัสดีครับผมหนึ่งเก้าหกเก้าโทรเช็คก่อนแล้วกันสวัสดีครับผมหนึ่งหนึ่งห้าสองหรือเปล่าอ่าภรรยาไม่อยู่บ้านเชิญครับผมโอ้สวัสดีครับผมคิ้วคุณผิดบ่อยมากเลยนะเอาจริงเนี่ยคุณไม่ถูกสักอย่างอะนั่นไงถ้าผมคุยกับมันมันก็คงพูดเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับผมเพราะอีตัวเมื่อกี้ก็พูดเหมือนกันคนที่ไม่ใช่ทำอะไรก็เข้าไปไม่ได้นะจ๊ะคนต่อไปครับขอเป็นมนุษย์ดีๆสักคนหนึ่งเถอะนะเออถ้าเกิดว่าแบบสองคนมันอยู่ตรงเนี้ยไม่ต้องโทรไปกอเลียสมิธใช่ครับเป็นพนักงานแบงค์หกเก้าแปดห้าสองสองสามสี่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์วันแบบหมดอายุก็ถูกต้องแล้วก็อยู่ใน list วันนี้ด้วยนี่ไงคนปกติถูกต้องครับ เอ้ย เออ ปกติไอเนี่ยจะมาแปลก <laughs> ชั้นหนึ่งห้องสามครับ คอยาวตาเล็กฟันถูก จมูกผิด จมูกผิดฮะ จมูกผิด ดูดิ จมูกผิดจริงๆ จมูกผิดเข้าไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ฮะ อันนี้ไม่ไหว ใน list วันนี้ครบแล้วเนาะ ที่เหลือก็น่าจะมีแต่คนที่ไม่ได้อยู่ใน list กับพวกตัวประหลาด สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นครับเมียสโตน หูปากถูกหมด โอเค ไปทำธุระข้างนอกได้ฮะ สวัสดีครับผมหนึ่งสี่สองห้าหรือเปล่าครับ โอเคคู่มั่นคุณกลับมาแล้วครับ เดี๋ยวผมเปิดประตูให้เข้าไปครับผม มันก็จะมีคนจริงๆอยู่ที่ไม่ได้อยู่ใน list เว้ย แต่ว่าแบบส่วนใหญ่ถ้า list มันครบแล้วอะหลังจากนั้นมันจะมีแต่พวกตัวประหลาด เออไม่มึง ตะเกียตอนมึงต่อแถวมึงไม่เห็นเหรอคือ <laughs> โอ้ยไม่ตะเกียต่อแถวไม่เห็นเหรอว่าแบบว่าเจ๊เขาเพิ่งเดินเข้าไปยะก๊อปตามาแต่ไม่ใช้ โอ้ ผมถือว่าตัวเองเซียนแล้วนะ เอาจริงแบบไม่ไม่ตกใจอะไรแล้วก็ง่ายถือว่าเอ้ย นี่ไง มาแล้วอะไรคือความหมายของชีวิตจักรวาลและทุกๆอย่างคำตอบคือ สี่สิบสอง ฮะ อันนี้คือเหมือนมันดังมาจากหนังสือชื่อ The Hitchhiker's Guide to the Galaxy แบบว่าตัวเรื่องมันถามซูเปอร์คอมพิวเตอร์ว่าความหมายของชีวิตแล้วก็จักรวาลคืออะไรเงี้ย แล้วตัวคอมพิวเตอร์มันก็ตอบมาว่า สี่สิบสอง คือเป็นเหมือน Easter egg จากหนังสือเล่มนั้นนะครับ แต่ว่าอะตอบไอ้ลุงนี่ไปก่อน สี่สิบสอง ครับผมปึ๊บ อ่า ถูกต้อง โอเค What the hell อะไรคือชื่อทางวิทยาศาสตร์ของสัตว์ออสเตรเลียที่เปลี่ยนรูปลักษณ์ทันทีหลังจากถูกเอาออกมาจากถิ่นที่อยู่ของมัน เออเดี๋ยวนะ สัตว์ที่มันเปลี่ยนรูปร่างกระทันหัน หลังจากถูกเอาออกมาจากถิ่นที่อยู่มันเนี่ย ผมนึกออกอยู่ตัวหนึ่งปลา blobfish ปะจำได้ไหมที่ผมเคยเล่น Dave the Diver อะปลา blobfish เนี่ยจริงๆมันหน้าตาอีกแบบหนึ่งเว้ย คือมันอยู่ในใต้ทะเลลึกที่แรงดันสูงมากๆไง พอเอามันขึ้นมาบนบกปุ๊บตัวมันก็เลยแบบกลายเป็นเหมือนก้อนเยลลี่อะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่คุ้นชินกับแรงดันของข้างบนนี้ แต่ว่าผมไม่เห็นรู้ว่ามันเป็นปลาออสเตรเลียนเลยวะ คิดว่าน่าใช่นะเดี๋ยวผมลองพิมพ์ชื่อวิทยาศาสตร์ของมันก่อน ชื่อวิทยาศาสตร์ของมันคืออันนี้อ่ะผิดก็ผิด Psychrolutes marcidus ปึ๊บ เอ้า ไม่ใช่ว่ะ ตามึงห่าง มันไม่ใช่ฮะ ไป คนต่อไปเชิญครับ จำอีมือเล็กๆได้ฮะ <laughs> กูจำอีมือเล็กๆนี่ได้ที่มันออกมาจากหลังหู มือเล็กๆนี่คืออะไรครับผม อ๋อ เป็นมือที่แบบมนุษย์ทุกคนก็มีกัน กูไม่มีนะเจ๊เออไปไปเรียนมาใหม่นะ ลองฝึกวาด anatomy ดูนะครับ เออ ไป โอ้ วันนี้หมดแล้วฮะ น่าจะได้ S เหมือนเดิมปะเพราะว่าผมไม่คิดว่าผมทำอะไรผิดเลยนะ จับได้เจ็ดคน แล้วก็ไม่มีใครตายเลย ใช่ โอเค บอกแล้วผมเซียนและ เอาจริงเนี่ย ตอนนี้คือเล่นเอาหาพวก doppleganger หน้าตาแปลกๆเว้ย อยากรู้มันจะมาไม้ไหนกันบ้าง แต่เอาไป อีกสักเกมฮะ เกมสุดท้ายละ โอเคอุ้ย อันนี้มันไม่หายไปว่ะ เชียร์หลอนจัด มันไม่ยอมหายไป สวัสดีครับ เอางี้คุณอาฟสามีภรรยาก็คือเข้ามาวันนี้พร้อมกัน โอเค แปลว่าห้องนี้ก็ไม่ต้องโทรหาคุณลาฟเทลินละ โอเค เชิญครับ สวัสดีครับไอ้นี่ดูจะถูกคนอยู่นะใช่ปะเอ่อ เอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ใครเนี่ยทำไมเหมือนมีหลายคนเลยวะที่ผมไม่เคยเจอหน้าผมแค่แบบไม่เคยเห็นเฉยๆอ่ะดูคนนี้ก่อนแองกัสซิปริอานีเป็นคนที่จะมาวันนี้เพราะงั้นโทรไปก็ไม่มีอะไรถูกต้องฮะ โอเคเออใช่จมูกผิดไม่ได้ฮะจมูกผิดก็ปล่อยเข้าไม่ได้ คนต่อไปเชิญครับขอแบบหน้าตาถูกต้องได้ไหมเอ่ย เฮียแกไม่ได้จะเข้าครับคุณอาโนชมิดลืม ไอ ดี ด้วยขอ ไอ ดี หน่อยครับอือฮึเอ่อวันเกิด เอ้ยเลขเลขไปไหนบัตรปลอมมะเนี่ยซื้อมาถูกก็อย่างเงี้ยแหละไม่ใช่แล้ว อ๋อนี่ฮะคุณแมคลูนี่รัตบอยส์รัตบอยส์ไม่อยู่บ้านโอเคใช่แต่กี้ไม่ต้องโทรหาก็ดูปกติเนาะไปช้อปปิ้งมาเกษียณแล้วด้วยถูกต้องครับเข้าไปได้ อ้าวสวัสดีครับผมจำหน้าได้โรเบอร์สกี้มันหน้ามันไม่มีอะไรเยอะจำง่ายสองหกหกแปด อ่ะคุณโรเบอร์สกี้อยู่ห้องน้องชายไม่อยู่เข้าไปครับโอเควันนี้มันเงียบสงบเหมือนกันนะโอ้นี่ไงกลับมาละ <laughs> เมื่อกี้กูสะกดผิดแน่นอนเลยกูว่าสี่สิบสองอ่ะปึ๊บ เพราะผมนึกออกแค่ตัวเดียวเว้ยจริงๆพวกปลาที่มันอยู่ทะเลลึกส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเอามันออกจากถิ่นที่อยู่มันหน้าตามันก็เปลี่ยนไปหมดแหละแต่ว่าที่มันดังๆจริงๆก็จะมีเนี่ยแหละปลา blobfish Psychrolutes marcidus อ่าฮะ อ่าใช่ถูกต้องเมื่อกี้ผมสะกดผิดแน่เลยเอ่ออะไรคือกีฬาเดียวที่อนุญาตให้ซัดหน้ากันได้ถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้ได้จับชิ้นส่วนจับชิ้นส่วน piece chess piece เออคืออันนี้ผมรู้แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันถูกไหมอะเด็กคุณผู้ชมรู้จักกีฬา chess boxing ปะลองไปเปิดหาดูได้มันมีอยู่จริงๆนะเว้ยคล้ายๆไอซ์ฮอกกี้อะรู้ไหมว่าไอซ์ฮอกกี้อะมันจริงนะคือสามารถท้าต่อยกันได้เออแต่ว่า chess boxing เนี่ยคือมันใช้คำว่า piece อะมันมีไม่กี่กีฬาบนโลกนี้หรอกที่ใช้คำว่า piece ซึ่งผมนึกถึง chess boxing คือมันเล่นสลับไปมาระหว่างต่อยมวยกับหมากรุกเว้ยแล้วคนที่จะไปแข่งตรงนี้ได้อะคือต้องมี ranking หมากรุกสูงจริงๆด้วยนะคิดว่านะคิดว่า chess boxing เอออ่ะถูกโอเคความรู้รอบตัวกูมันยังมันยังได้อยู่ ต้องพับกระดาษที่หนา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรกี่ครั้งถึงจะกินระยะทางเท่ากันกับการไปจากชายแล้วก็มอดออันนี้ชายกับมอดอนี่มันคือระยะทางใน Lord of the Ring ไม่ใช่เหรอวะแล้วคือกูจะไปรู้ไหมอะมันมีสูตรคำนวณกระดาษพับกี่ครั้งอะถึงจะไปถึงแบบดวงจันทร์อะคือถ้าหาจาก Google เนี่ยหมู่บ้านชายไปมอดอก็คือการเดินทางของโฟรโดแหละมันจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรซึ่งความเจ๋งคือที่ผมหาอยู่เนี่ยผมเจอเว็บบอกเว้ยว่ากระดาษต้องพับกี่ครั้งถึงจะได้ระยะทางเท่าไหร่บ้างใครมันทำเว็บพวกนี้วะแต่นี่เลขที่มันแปลงจากกิโลเมตรมาเป็นเซนแล้วมันใกล้เคียงกับระยะทางจากบ้านฮอบบิทไปเขาแห่งนรกโลกันมอดอเนี่ยคือสามสิบแปดทบแบบประมาณน่ะนะก็ได้สามสิบแปดถ้าไม่มี Google กูทำไงเนี่ย อืม The key is hide อ๋อ อันนี้มันเป็น cipher เว้ย มันคือการถอดรหัสที่มันมี key มาให้ แล้วก็อาจจะเป็นตัวหนังสือแทนตัวหนังสือ หรือว่าตัวเลขแทนตัวหนังสืออะไรเงี้ย ถ้าเป็นตัวหนังสือแทนตัวหนังสือส่วนใหญ่มันจะเป็นพวก Caesar cipher อะแต่ว่าผมไม่ไหวละ คือมันยากเกินอะอันแรกๆมันยังพอตอบได้เว้ยมันเป็นความรู้รอบตัว ผมเลยไปเปิด cheat sheet ของเกมนี้ดู แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามตาม cheat sheet นี้เลย มันคืออะไรอะยูเรนัสเหรอ แสดงว่าคำถามมันน่าจะเป็นแบบตัวตัวนี้น่าจะเป็น what มั้งใช่ไหมคำตอบเป็น object อะเออดาวอะไรเหรอเออยูเรนัสแบบดาวอะไรคือดาวลำดับที่เท่าไหร่ของระบบสุริยะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ่าถูกต้อง อ้างอิงจาก เอฟ เอส เอ็ม การที่โลกเรากำลังเกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยเป็นผลพวงมาจากจำนวนของอะไรสักอย่างที่มันลดลง มันอยากรู้จากเราว่าไอ้อะไรสักอย่างนั้นอะคืออะไร เอฟ เอส เอ็ม คืออะไรอ่ะกูหา Google ก่อน
One eternity later.
คือใน cheat sheet มันเขียนว่ามันคือโจรสลัดคำตอบคือ Pirate ผมก็เลยไปหาดูเว้ยว่าไอองค์กร เอฟ เอส เอ็ม เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับโจรสลัด คือเหมือนมันมีองค์กรแบบมีม ชื่อว่า Flying Spaghetti Monster บอกว่าตอนที่จำนวนโจรสลัดในทะเลมันมากเนี่ย อุณหภูมิโลกก็ลดลงด้วย อะไรวะเนี่ยกูนั่งตอบคำถามอะไรของมึงอยู่เนี่ยไป เอ้าถูกด้วย โอ้ตอบคำถามได้ถูกหมดยินดีด้วย คุณได้รับป้ายของผมเฮ้ยแล้วป้ายมึงนี่คือยังไงอะลาก่อน อุ้ย อุ้ยได้ป้ายแล้ว ดูดิ เออ เจ๋งดีว่ะ แล้วป้ายนี้คือยังไงได้อะมันกัน doppleganger ไหมกูว่าไม่ เพราะไอเนี่ย doppleganger เลย จมูกผิดเนี่ย จมูกไม่ใช่ฮะ โอเค ตรานี้มันไม่เห็นจะช่วยอะไรเลยวะลุง แต่เอาวะ ผมก็ไม่ได้หาคำตอบเองซะด้วย เปิด cheat sheet ไปแล้ว มันคงไม่ช่วยผมแล้วฮะ เออเจอกันอีกแล้วนะครับ เย็นนี้ว่างหรือเปล่า <laughs> อยากชวนไปคลานบนพื้นเล่นตาเป็นไรครับรอบที่แล้วแบบไม่เคยถาม อ๋อ ไปตัดแต่งตามาจะได้เห็นกว้างไกลขึ้นอ๋อมันเป็นอย่างนั้นเหรอครับโอ้ไม่น่าใช่นะครับ โอเค สวัสดีครับผม เอ้ย เดี๋ยว ไอ้นี่มันมาอย่างวะ น่าจะยังนะหนึ่งสี่สองห้าสวัสดีครับผมหนึ่งสี่สองห้าหรือเปล่าครับ คุณมีอารับสาย มีคุณอยู่ห้องไหม ไม่อยู่ ต้องครับ โอเคครับผม ไปได้แล้วครับ ต่อไปครับผม
I'm not Guido.
อืม เกโตะ <laughs> ไอเชี่ยเกโตะ หรือผมต้องเรียกคุณว่าเคนจาคุ มาจากไหนเนี่ย มึงกลับไปมหามารผนึกเวทเลยนะ ไหนหัวเป็นไรครับ มีสมองพูดได้อยู่ในนั้นเหรอ อ๋อ ไม่มีอะไร ต้องไม่มองตรงนั้นเนาะ <laughs> อันนี้เกโตะ เกโตะไป เอาตรงนะ ตอนนี้อะไรก็ได้ ขอไม่เอาไอ้พวกลูลูนั่นอีก ไม่ไหวจะอ้วกคนต่อไปครับ อ๋อเนี่ยโรแมนสตูนสกี้ตัวเลขถูกฮะ ผมสังเกตแล้วว่าถ้าตัวเลขผิดอะตัวเลขมันจะดูแปลกๆ นูนๆ ขึ้นมาเว้ย แผลเป็นอยู่ที่คางข้างขวา หน้ายาวๆ จมูกยาวๆ เป็น Minecraft Villager ไม่มีอะไรครับผม เข้าไปได้เลย เออ เดี๋ยวนะ รับเซรินผมยังไม่ได้รับเข้ามานี่หว่า จมูกถูก ปากถูก ถูกหมดนะครับผม คุณอัฟพูดสายภรรยาไม่อยู่บ้านถูกต้องไป คนต่อไปครับอ้าวเซรีนอยู่ไฝอยู่ข้างซ้ายของผมจมูกผิดเออบอกผิดถ้าจมูกผิดก็ไม่ต้องแล้วฮะ ไม่ต้องพูดเยอะ มาคนต่อไปครับ เอ้ยมิลค์แมนคิ้วไอ้มิลค์แมนมันอืมคิ้วมันผิดฮะเสียดายมิลค์แมนมันไม่เคยออกจากบ้านเลยป่ะวะเนี่ยนี่ก็ไม่ใช่ฮะนี่ก็เป็น doppleganger มีการเติมคิ้วตัวเองเข้าไปด้วยนะโอ้โหไม่ใช่แล้ว น่าจะคนท้ายๆแล้วครับเชิญครับผม อืมไม่รู้ลุงรู้หรือเปล่าแต่ลุงไม่ใช่แอปเปิลหนอนเป็นอะไรครับ สัตว์เลี้ยงเหรอครับเออใช่หนอนเนี่ยหนอนอ๋อมีอยู่แล้วด้วยผมว่าลุงน่าจะเน่ามาจากข้างในเลยนะครับผมถ้าขนาดนั้นเนี่ยไปลงโลงเถอะครับหนอนมันขึ้นลุงแล้วครับเนี่ยไม่เช็คตัวเองก่อนเลย อืมคนต่อไป อีเจ <laughs> มาเป็น V Rising เลย หูเจ๊ไม่ปกติจริงไม่นี่หูมนุษย์ไม่ได้เป็นอย่างนี้เจ๊ไปหาดูดเลือดคนตึกอื่นนะครับลาก่อย โอเคเลยหมดพอดีเออผมน่าจะได้ S เหมือนเดิมนะนี่ไม่ฆ่าใครเลยอีกแล้วแรง S ด้วยแล้วผมตอบ quiz หมดแล้วฮะเออแทบจะเรียกว่าเล่นเกมนี้จบเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยแต่ว่าก่อนจะจากกันไปนะมีอย่างหนึ่งที่ผมสัญญาไว้จะพาไปดูนะครับก็คือถ้าเกิดว่าผมปล่อยให้ doppleganger เนี่ยเข้ามาได้มันจะเป็นยังไงเนาะอ่ะเราจะเจอ doppleganger แบบไหนผมจะเล่นแบบ speedrun เลยแล้วกันนะ อ่าฮะกูกำลังพูดถึงไอ้ตัวแบบนี้แหละนะมึงเข้าไปเลย <laughs> ไอ้เจ๊เจ๊มึงไปเอาคิ้วของไอ้ดรวิลเลียมแอฟตันมาทำไมวะ เข้าไปเลยครับปล่อยมาแล้วกูอยากรู้ตอนจบจริงไม่ต้องล็อกประตูแล้วก็ได้นะไปไปให้หมดเจอแล้วผมบ๊ายบาย <laughs> แม่งเดินผ่านไปเลย เอาหน้าบวมๆมาเฮ้ยเจ๊ฉีดโบท็อกมาป่ะนะเมื่อกี้อันนี้หน้าแปลกอยู่แล้วฮะอุ้ย <laughs> แขนแม่ง เอ่ออุ้ยวันนี้มาเยอะว่ะทรงนี้อีเจ๊มาเยอะจัดเลยอุ้ย อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง Neighbor Kill ศูนย์ก็คือมันไม่ได้เข้าไปฆ่าใครเลยฆ่ากูคนเดียวอ๋อได้ achievement ด้วยฮะเอออ๋อนี่ไงฮะมันมีบอกเออมี record บอกผมจับไปแล้วสี่สิบเอ็ดตัวมี achievement ให้ปลดล็อกเต็มเลยเล่นร้อยครั้งโอ้โหชนะสี่สิบครั้งชนะร้อยครั้งอย่างเงี้ยมันมันไม่รู้จะเก็บทำไมวะ achievement พวกเนี้ยอันนี้จับร้อยตัวเออแบบเยอะไปอ่ะอ๋อมันมีแบบว่ารอดโดยการไม่เปิดไฟล์ด้วยเอ้ยอันนี้เจ๋งว่ะก็คือต้องจดจำทุกอย่างให้ได้ฮะปลดล็อกความลับของจักรวาลนี่คืออะไรวะอยากรู้เลยแต่น่าจะต้องเอาไว้ part หน้าวะเฮ้ยจะมี part หน้าด้วยเหรออันนี้ก็อยู่ที่คนดูนะครับว่าอยากดู part หน้ากันหรือเปล่ามันคือ doppleganger ที่ชื่อพีชฮะก็มี achievement ที่น่าสนใจอยู่นะถ้าเกิดว่าอยากดูผมเล่นเกมนี้อีกก็เม้นบอกเอาไว้นะครับผมแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมอยากกลับมาเล่นเกมนี้ตอนที่เขามีโหมดใหม่ๆให้เล่นแล้วมากกว่าเอาละงั้นเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้า and peace out.